พี่น้องครับก็มื้อนี้ก็ทำเมนูใหม่นะครับเมื่อวานนี้ก็ ไป ให้พี่น้องได้รู้จัก อย่างละวันโอ้ส้มหมู มื้อนี้สิมาลาบนก นะครับ ลาบนกไก่นาโอลาบไอ้แม่นนกไก่นาหรือลาบนกขุมก็เดี๋ยวแต่บางคนเลยกินแต่ว่าคล้ายๆแบบทำแบบเดียวกันแต่ว่าถ้าลาบนกขุมมันจะไปกินหนึ่ง ถ้าลาบไปนี่มันจะกินหนึ่งนะ ไอ้ลีเด้ นี่
ใส่ก้านกล้วย
อย่างเดียวอันนกขุมมันใช้การกล้วยอันนั้นน้อย อันนั้นน้อยอันมันหลายเขาจะพอใช้การกล้วยก็ได้ นะครับก็ง่ายๆครับพี่น้องครับเฮ็ดกินแบบ บ้านๆเฮานี่แหละครับผมก็ เคยเฮ็ดกินแบบนี้นะครับเพราะว่า นี่ให้ก็หั่นหอมสดนะครับ ใบหอมหัวแดงนั่นแหละแต่ว่ามันเอาใบมันนั่นก็ใบอัน ผักเขียวเลีย บ้านผมเป็นผักเขียวเลีย นี่ ผักหอมเปรย์นั่นล่ะแต่มันเอาผักเขียวเลีย นี่ครับกิน กาลาบแห้งแบบนึงเด้ ลาบแห้งคล้ายๆแบบลาบ ที่คือปลอมลาบแง่นะ นี่
มีอีหยังแหน่
อันนี้ก็คือหอมหัวแดงอีกมีแต่หัวล้วนๆนะกับอัน กระเทียม หั่นเอาไว้นะ อันนี้คือบักพริกดิบบักพริกสดเท่านี้นะ ย่ำไปเรียบร้อยครับ ที่ใส่สมใส่ผสม
ม่วงดิบ
นี่มะม่วงดิบเด้ สมยังดี บางเล่านี่ก็จะใส่หลายเพราะว่ามันมีสมตัวนี้อยู่แล้วนะเพราะว่าเอาใส่เขาใส่แค่พอได้กินซื่อๆนะครับเว้าหาเนี่ยเพิ่นว่า เว้าหาอยู่ดอกครับนี่ เขาซอยไปเรียบร้อยจังซี่นะ อันนี้คือหัวข่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่กำลังหั่นอยู่ เฮาก็จะใส่หลายเกินจริงนะ ใส่พอประเมินคือว่ามันสิหอม ผมลาบนี่ลาบลูกสองตัวเองบ่ได้ใส่หลายครับ
ดินตำบักหุ่งกับผักกระถินหากไผได้กินที่ห้องว่าแซ่บหลายลาบไก่ต้องใส่ข้าวคั่วต้มน้องหัวใส่หัวสิงไข่แจ่วเพียอยากแซ่บถึงใจต้องปั่นเครื่องในเหล้าขาวจังแม่นแนวดอกกระเจียวนะเขียวแดงเต็มปากเก็บเอามาลวกกินกับแจวปลาแดกบองของแซ่บอีกแนวหากไผกินแล้วจกแอวกะบ่ติงหมกบัวก็แซ่บบ่คอยอีกต้มปลาน้อยแซ่บหลายถือกิงอีสานอาหารดียิ่งสวรรค์จริงๆว่า
นกเมื่อไหร่พี่น้อง อันนี้นกป่ะนก ซุมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดแบบกินแบบทันสมัย สิฟักแค่น้อยนึง นกนี่สุกเลยนะครับกินดิบกินอันนี้เลยก็ได้
มาน้องมาพี่สิพาไปอยู่อีสานไปกินแกงเห็ดละโงกสดน้ำโกโกกดอกตูมดอกบานอีสานบ่ถูกแนวกินมีผักอีหินผักกุมผักหวานว่าเชื่อให้นั่งรถผ่านที่เห็น
ครับพี่น้องครับอันนี้ หั่นผัก ของปลอมแล้วนี่เด้อผักของปลอม นะครับหั่นมัน ละเอียดอย่างน้อยมันจังเข้ากันง่ายห่าลางคนก็บ่มัก ละเอียดปานใดดอกว่า แต่ว่าผมนี่ล่ะมักมุนๆจักหน่อยมันจังเข้ากันดี นะครับเฮ็ดมื้อนี้สิลาบแห้งนี่เนาะ ลาบแห้งให้พี่น้อง ได้เบิ่งนำกันว่าเฮ็ดแบบใดนะครับคือว่าลาบผง นะ ครับลาบนกที่กินน้ำโคกน้ำปลา จังซี่นะส่วนใหญ่ก็สิเขียงหาเดียวก็เอา ผลขอนไม้พุ่นเด้ <laughs> บรรยายพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งรู้จักซื่อๆดอกแต่ว่ามัน มีอีหยังแหน่นะครับหลักการลาบนก ผงนะ ผู้ที่มักลาบน้ำก็ข้างน้ำปลาร้าไว้นะอุ่นน้ำปลาร้าไว้ นะครับพี่น้องครับเพราะว่า อุปรากรครบเบิดแล้วอยู่นี่แต่เพียงแต่ว่าสิ ให้พี่น้องได้รู้จักนะครับว่ามันมีอีหยังแหน่เท่านั้นละ แล้วก็ หลายอันนี้มันหอม ผักพริก กับกระเทียมใส่ลงกัน นี่ เริ่มคนแล้วนี่บักพริกนี่บักพริกบักพริกหั่นบักพริกใส่ไว้แล้ว บักพริกซอส อ๋อพริกป่นลืมพริกป่นตัว นี่มาใส่มันจึงเพิ่มความหอมมาก ผู้มักเผ็ดมักบ่เผ็ดกะเอาเด้อ นะครับแล้วคนก็กินบ่คือกันนะ มาผักบัวแล้วก็กระเทียม ใส่อีกนะครับเพราะว่ามันบางหันมันมีหัวหอมส้มแห้งกับหอมกูไม่เด้ เนี่ยเฮาไปลกเอาอยู่นานมาเมื่อกี้ นี่ครับอันนี้บักม่วงพี่น้องบักม่วงเด้อบักม่วงเนี่ย บักม่วงเฮาหั่นบักม่วงสับบักม่วงนี่ก็มาใส่ สิมักส้มมักบ่ส้ม น้ำปลาร้าขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าเด้อนี่เด้อ น้ำปลาร้า <coughs> มันเขาจะปรุงสุกเลยล่ะ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดผงบ่จำเป็นต้องสิเอาน้ำอุ่นมาบ่จำเป็นสิเอาน้ำปลาร้าอุ่นมานะ โดยความพอดีพี่น้องกะเอาเด้อว่าปริมาณของนกส่ำใด เฮาก็กะใส่เอาเพราะมันมีกลิ่นขึ้นมานะครับ บางคนว่าคือใส่น้ำปลาร้าของมันแซ่บเนาะ <laughs> มักไผมักมันเนาะ <laughs> เอา นี่ก็คือ แป้งนัว แป้งนัวพี่น้องฝั่งลาวเอิ้นแป้งนัวบ้านเฮาเอิ้นผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่ขึ้นตู้หัวล้านซ้ำหมดละ <laughs> แท็กซี่หมอกินผงชูรสหลายหัวล้านเบิดผมหลงเบิดหมอก็ได้ พี่น้องครับการสั่งอยู่สั่งกินมันก็จังซี่ล่ะการเฮ็ดกินง่ายๆเพิ่นพี่น้องเด้อ บ่ว่าครัว ข้าวคั่ว นี่เอาใส่โดยปริมาณ กับ นกล่ะมันสิน้อยมันสิหลาย นี่มา เอาพี่น้องก็ บัดนี้ก็ ใส่แล้ว อันนี้มา มนุษย์ก็ยังคนละ <laughs> คนนะ เนี่ยคนนั้นมันเข้ากันนะครับเมื่อหน่อยครับนก2ตัวนี่ ผมซื้อมัน4ตัวมันหลายผมยังเจียวเบิดใส่น้ำปลานิดนึง มาเข้มใส่หลายมักจางใส่หน่อย พี่น้องขาเอาเด้อแซ่บไผแซ่บมันนะ นี่เอากินผู้เดียวเนี่ยผมจะหยอกจะหยอกคนมาดึงหัวออก หลายนะ กินอยู่กับเมียหอยเบื้องหน้ากันสลอบ่เว้ามีแต่กินก็กินอย่าจำแห้งหลายมันสิติดคำเขาเบิดกูเด้ พ่อกันนะ ตัวกับเมียครับแต่ว่าจะไปลาบนกเขาสู้เมียอ่อนกินเด้อ ผิดพ่อแห้งเด้ลาบนกเขานั่นน่ะ ลาบนกกลุ่มนกมูนี่มันบ่เป็นหยัง เอาพี่น้องครับ นี่ ที่หอมเลยพี่น้องหอมข้าวคั่วหอม หัวข่าหอมหัวผักมันกินหลายๆอย่างอ่ะอยู่ร่วมกันพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คืออยากให้พี่น้องฮู้จักว่าอีสานบ้านเฮาเฮ็ดกินแบบง่ายๆลองชิม โอ้โหจักสิบรรยายจังได๋ดีพี่น้อง ความแซ่บความนัวเกิดขึ้นนะครับสำหรับมื้อแลงนี้ นี่เอา อิหยังบัดนี้อ๋อว่ามันบ่สมใส่ มักสมๆนะ <laughs> ใส่ใส่เบิดรสเถาะมันกระเทือนแล้วนะ นี่ใส่เบิดเถาะเอาไว้คำเสียซื่อๆนะ พอหาลางคนกัดบักม่วงกลับผู้เด้ลาบนกเนี่ยบ่แม่นผมบ่เล่นเด้กินลาบนกแล้วเอาบักม่วงน้อยแล้วมากัดกลับผู้เด้ มันจังเข้าสูตรนะ โอ้พี่น้องเอ้ย นะครับ ความสั่งอยู่สั่งกินนี่ผมว่ามันแซ่บกว่าเขาเฮ็ดขายหมดเด้ แต่แม่นหาไปซื้อน้ำตลาดสดโอ้น้ำตลาดนัดเนี่ยโอ้ยจะไปเฮ็ดมาจังได๋ผู้เฮ็ดก็ได้เพราะว่าแนวกินแนวใดวะ แต่บางเจ้าก็มีแซ่บแน่แต่บางเจ้านี่จักเฮ็ดอีหยังยันแต่บ่ได้ขายนะ เอาครบว่ามันเบิดสุอันสุแนวแล้วล่ะพี่น้องก็บัดนี้ นี่บาดนี้นี่ ต้องเอาลองชิมอีกครั้ง โอ้ยอย่าขึ้นต้นหวาดต้นลงมาใส่ต้นบักสีดาบางนี้ เสียบหลายบ่จะคำสิเฮ็ดนะ <laughs> บรรยายบ่ถือพี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้ออยู่แถวอยู่อเมริกา อิหยังก็รัฐหยังรัฐหยังก็ รัฐนะ พุ่นละอยู่อเมริกาพุ่นละอันนี้พี่น้องครับเบิ่ง นี่ เรียบร้อยครับคือเรียบร้อยคือเตรียมที่ เสิร์ฟได้เลยครับ บริโภคได้เลยนั่นนะ เอาพี่น้องครับ เพราะว่าผู้เดี๋ยวนี้กล้องตากล้องซิมอยู่เด้เนี่ย ถึงซิมถึงยกโป้เด้ เฮ็ดบ้านๆพี่น้องครับที่กินแบบบ้านเฮาง่ายๆผู้ส้มเหมยนะครับซอยหาอยู่หากินกันไปเอา นะครับให้พี่น้องบ้านเฮานะครับจงสุขภาพดีนะครับมีเงินใส่หลายๆ อย่าเก็บอย่าจนทำมาค้าขึ้นสุขุสุขคนเด้อนะครับกับพี่น้องก็ อย่าลืมกันเลยกันว่าแล้วเบิ่งคลิปนี้ก็พยายามกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยกดเป็นเพื่อนให้แน่ นะครับกด กระดิ่งกดระฆังพุ่นละ ซับตะไคร้ซับหัวยิงไข่พร้อมหมดแล้วใส่ต้มไก่ <laughs> ให้พี่น้องจง สุขภาพดีนะครับนอนหลับฝันดีตื่นมาให้พอก่อนเงินก่อนค่ำเด้อให้มีการมีงานทำสุขุสุขคนครับ